เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนชาวเกียวเมทุกคนวันนี้เราก็พบการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุด อย่างคุกกี้รสเฟอร์เรสครีมสดกันนมก็เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องกันดีกว่าว่าน้องจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถหลักของคุกกี้กันนมโดยตัวของเฟอร์เรสครีมสดเนี่ยจะมีเกจบนหัวจะชาร์จทุก 25.3 วินาที เมื่อเกจเต็มเนี่ยน้องก็จะแปลงร่างเป็นตัวเฟอร์เรสนม ในระหว่างที่แปลงร่างเป็นตัวเฟอร์เรสเนี่ยจะวิ่งไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็จะได้รับ stack การใช้งานความสามารถมาทั้งหมด 3 ครั้งนม โดยเราสามารถใช้ความสามารถได้ด้วยการกดกระโดด2 step พร้อมกับทำการกดสไลด์นม ตัวคุกกี้เนี่ยก็จะทำการใช้หางเนี่ยเป็นเหมือนสปริงเด้งลงพื้นลงมา พร้อมกับทำการผลิตใบหญ้าแสนอบอุ่น โดยตัวจำนวนนับความสามารถเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 3 ครั้งต่อรอบ skill เท่านั้นนม ถ้าเราใช้ไม่ครบ ตัวการนับ skill รอบต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทบไปให้ได้นะ ดังนั้นถ้าจะใช้ให้คุ้มเนี่ยก็คือต้องกด 3 ครั้งให้ครบโควต้าต่อ 1 รอบ skill ตลอดนะผมทีนี้เรามาดูกันที่ candy พิเศษกันบ้างนะผมสำหรับ candy พิเศษเนี่ยเมื่อเราตีเพิ่มปุ๊บจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมาโดยจะชาร์จทุก 12 วินาที โดยในระหว่างที่เป็นร่างคุกกี้อยู่เนี่ยเราสามารถกดใช้ candy ได้ด้วยการกดกระโดด2 step แล้วก็กดสไลด์อีกครั้งหนึ่งตัวของคุกกี้เนี่ยก็จะทำการใช้หางเนี่ยกระโดดจุ่มพื้นลงมาพร้อมกับทำการผลิตเยลลี่ใบหญ้าแสนอบอุ่น ซึ่งหลักการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับความสามารถในตอนแปลงร่างเลย แต่แค่ตอน candy เนี่ยมันจะทำงานในตอนเป็นร่างคุกกี้ปกติที่ไม่ได้ติด skill อยู่นะโดยตัวของ candy เนี่ยเราสามารถเก็บได้สูงสุด2 stack นะถ้าเกิน2 stack ปุ๊บเกจของ cooldown skill จะไม่ทำการนับนะ แล้วก็ตัวของ candy เนี่ยมันก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับความสามารถของ Candy Peach จอมโจรคุณธรรมนะ ก็คือตอนโดด landing ลงพื้นเนี่ยเราจะมีตัวของระยะแม่เหล็กแล้วก็ทำลายสิ่งขวางในระยะให้ด้วยนั่นเอง เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันกับขวดนมครีมโตไวนะทุกๆ 16 วินาทีเนี่ยมันจะมีเยลลี่หมีปรากฏขึ้นมา ตัวของขวดนมครีมเนี่ยจะทำการไปให้นมเยลลี่หมีนมซึ่งมันก็จะทำให้ตัวของเยลลี่หมีเนี่ยกลายร่างเป็นเยลลี่หมีน้อยวิงวิงซึ่งก็จะทำให้เก็บแล้วเนี่ยได้แต้มนมก็เป็นความสามารถในการให้แต้มอย่างเดียว ไม่มีอึดอะไรแต่อย่างใดนะสำหรับสมบัติที่ buff ใน patch นี้จะเป็นตัวของขนนกน้ำตาลออโรรานะผมก็ไม่ได้มีการ buff อะไรเป็นพิเศษก็มีแค่เรื่องของการเพิ่มแต้มอย่างเดียวนะ โดยเรื่องของ mechanic skill อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม cool time ยังเหมือนเดิมนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันดีกว่านะผมว่าคุกกี้เฟอร์เรสครีมสดเนี่ยถ้าเล่นในเกมจริงแล้วจังหวะจะเป็นประมาณไหนและทำแต้มกันได้ประมาณไหนกันนะครับ
โอเคเรามาเริ่มกันที่ด่านวงดนตรีหลังเลิกเรียนกันเนาะหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมถึงมาเริ่มกันในด่านวงดนตรีเนาะเหตุผลหลักๆเลยที่มาเล่นในด่านวงดนตรีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นด่านที่ไม่ค่อยมีเทคนิคอะไร แล้วก็เป็นด่านที่จังหวะน้องไม่ดีเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็เลยจะง่ายในการออกมาอธิบายความสามารถของตัวเฟอร์เรสนั่นเองเนาะสำหรับเฟอร์เรสเนี่ยมันจะมีความสามารถแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเกรดเล็กกับเกรดใหญ่ถูกไหม เกจใหญ่เนี่ยก็จะเป็นความสามารถหลักส่วนเกจเล็กจะเป็น candy เนาะโดยเมื่อเกจใหญ่เต็มเนี่ยน้องก็จะแปลงร่างจากคุกกี้กลับไปเป็นเฟอร์เรสนะ ซึ่งในระหว่างที่แปลงร่างเป็นเฟอร์เรสเนี่ย speed ก็จะเร็วมากขึ้นเนาะแล้วก็ในระหว่างใช้ความสามารถเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตรงข้างหลอด skill เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นจำนวนนับถอยหลังถูกไหมอันนี้จะเป็นจำนวน stack ที่เราสามารถใช้ skill เสริมในระหว่างที่ใช้ skill ใหญ่อยู่ได้เนาะเมื่อเราทำการใช้ skill เนาะโดยการกระโดด2 step แล้วก็ทำการกดสไลด์ในระหว่างนั้นเนี่ยก็คือจะกระโดด2 step แบบค่อยๆก็ได้ จะกระโดด2 step แบบเร็วๆ double jump อะไรเงี้ย2นิ้วอะไรก็ได้เนาะมันก็จะทำการใช้หางเนี่ย landing ลงพื้น พร้อมกับทำการผลิตเยลลี่ใบหญ้าแสนอบอุ่นเนาะอันนี้ก็คือความสามารถเนาะซึ่งในการผลิตใบหญ้าแสนอบอุ่น stack skill เนี่ยเราต้องใช้ให้ครบตามจำนวนของ skill ในระหว่างที่ใช้ความสามารถในรอบนั้นเนาะถ้าสมมุติว่ารอบแรกเนี่ยเราใช้ความสามารถไป 2 ครั้งถูกไหมรอบต่อไปเนี่ยพอรี skill มาปุ๊บแปลงร่างเป็นเฟอร์เรสเนี่ยมันก็จะใช้ได้แค่ 3 ครั้งอยู่ดี ก็คือไม่กลายเป็น 4 ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากใช้โควต้าให้คุ้มเนี่ยก็ต้องใช้ skill ให้ครบ 3 ครั้งต่อจำนวนการแปลงร่างให้ครบให้เรียบร้อยเนาะไม่งั้นก็จะเสีย skill ฟรีนะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังของเฟอร์เรสเนาะทีนี้ความสามารถหลักก็มีประมาณนี้ ส่วน candy พิเศษเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับการใช้ความสามารถในร่างหลักเลย ก็คือตัวของคุกกี้เนี่ยเมื่อเกจเล็กเต็มปุ๊บเราจะสามารถกดกระโดด2 step แล้วก็กดปุ่มสไลด์ตัวคุกกี้เนี่ยก็จะใช้หางเนี่ย landing ลงพื้นมาแล้วก็ทำการผลิตเยลลี่ใบหญ้าแสนอบอุ่นเหมือนกัน ก็ง่ายๆก็คือระหว่างแปลงร่างก็แค่ต่างกันตรงที่ไอตอนแปลงร่างอยู่เป็นร่างเฟอร์เรสส่วนไอ candy ก็เป็นแค่ร่างคุกกี้จะต่างกันแค่นี้เนาะแต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นร่างเฟอร์เรสเนี่ยเหมือนจะผลิตเยลลี่เยอะกว่านะแต่ถ้าเป็น candy ก็ผลิตน้อยกว่าเนาะแต่โดยรวมความสามารถของทั้ง candy แล้วก็ความสามารถหลักก็คล้ายๆกันนั่นเอง ส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งเสริมเนาะก็คือถ้าใครสังเกตเนี่ยตรงขวดเลือดระหว่างที่เก็บไปเนี่ยมันจะแปลงขวดเลือดเป็นขวดเลือดเฟอร์เรสเนาะซึ่งขวดเลือดเฟอร์เรสเนี่ยเมื่อเก็บปุ๊บก็จะได้โล่เป็นระยะเวลาหนึ่งพร้อมกับได้ออร่าแม่เหล็กด้วยเนาะซึ่งโล่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 10 วิมั้งถ้าผมนับไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณนั้นเนาะก็คือไม่ได้อยู่ถาวรนะอยู่แป๊บเดียวแป๊บๆก็หายละ ซึ่งโล่เนี่ยไอตัวของขวดเลือดเฟอร์เรสเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแค่กับตอนที่เป็นผัดเฟอร์เรสอย่างเดียวเนาะมันสามารถขึ้นได้ทั้งผัด 1 ผัด 2 ที่เฟอร์เรสเล่นอยู่ด้วยได้นะ อย่างตอนนี้เนี่ยมาร์ชเมลโล่ผมเป็นผัด 2 ถูกไหมเดี๋ยวทุกคนสังเกตที่ขวดเลือดเลยเนาะว่าขวดเลือดเนี่ยก็จะกลายเป็นขวดเลือดเฟอร์เรสเหมือนกัน เห็นไหมก็คือนี่เราไม่ได้เล่นเป็นเฟอร์เรสแล้วนะเฟอร์เรสน้องตุยไปแล้วเนาะแต่ว่าตัวมาร์ชเมลโล่เนี่ยก็ยังได้รับเอฟเฟกต์ของขวดเลือดเฟอร์เรสอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นความสามารถทั้งหมดแหละของตัวคุกกี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือทุก 16 วินาทีเนาะมันก็จะทำการป้อนนมให้กับเยลลี่หมีวิงวิงแล้วก็เก็บแล้วก็ได้แต้มไปแค่นี้จบไม่มีอะไรมากสัตว์เลี้ยงคือง่ายๆเลยเนาะโอเคก็ในด่านนี้อย่างที่บอกจังหวะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันกินขวดเลือดเกินนั่นเองนะก็จบที่ 850 ล้านเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันดีกว่านะครับโอเคเรามาต่อกันที่ด่านที่ 2 กันต่อกับตัวของด่านสวนดอกไม้สุดหรูเนาะสวนดอกไม้สุดหรูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมดเซต2รูปแบบเนาะก็คือจะเล่นเป็นเซตไข่กับเซตปกติเนาะตัวของน้องเฟอร์เรสเนี่ยอันนี้เรายังไม่พูดเรื่องจังหวะเนาะก็คือน้องเฟอร์เรสเนี่ยถ้าเป็นจังหวะปกติเนี่ยน้องจะเป็นจังหวะ2ขวดเนาะแต่ว่าน้องเนี่ย cooldown มันพอๆกับพวกโรสลัชพนาคอตต้าเลยตัวของนักบินอะไรพวกนี้ถูกไหมดังนั้นตัวของน้อง เฟอร์เรสเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นเซตไข่ชุบได้เช่นกันเนาะก็คือสามารถเล่นเป็นเซตได้2รูปแบบเนาะก็สำหรับตัวของในด่านสวนดอกไม้เนี่ยถือว่าเป็นด่านที่จังหวะของเฟอร์เรสเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าระยะทางต่างๆเนี่ยค่อนข้างดูดีไม่เกินจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ยาวมากจนน้องไปเก็บผลเลือดไม่ถึงเนาะดังนั้นตัวของเฟอร์เรสเนี่ยในจังหวะนี้ถือว่าดีมากทั้งจังหวะปกติแล้วก็จังหวะไข่เลย ในด่านนี้เนี่ยถ้าเล่นเป็นจังหวะไข่ที่ผมเล่นมาเนี่ยถ้าเล่นเป็นผัด2ตัวน้องมาร์ชเนี่ยผมลองมาเนี่ยมันแต้มมันจะอยู่ที่ประมาณ950ปลายๆเกือบ960เนาะส่วนถ้าเป็นตัวของเซตปกติที่เป็นเซตที่ใช้เป็นผัด2ตัวเกรฟฟรุตเนี่ยอันนี้จะได้ประมาณ960ปลายๆเกือบ970ล้านได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเซตเกรฟฟรุตก็จะเล่นยากกว่าหน่อยเพราะว่าจุดเกิดอาจจะต้องเป๊ะนิดนึงแต่ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยเซตไข่ก็คือเล่นสบายๆไม่ต้องมีเทคนิคอะไรได้เลยเนาะตัวของน้องเกรฟไม่ใช่เกรฟฟรุตน้องเฟอร์เรสเนี่ยมันจะมี trick ในเรื่องของการใช้ skill นิดนึงเนาะอันนี้ผมต้องอธิบายไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของการเล่นในตัวของด่านสวนสนุกนั่นก็คือในเรื่องของการเพิ่มระยะแล้วก็การลดระยะตัวเองเนาะอารมณ์ก็จะให้อธิบายคล้ายๆกับฉลามที่เราต้องกด skill ปิดท้ายช้าๆถ้าใครแบบเคยเล่นฉลามแล้วแบบต้องลดระยะตัวเองมันก็จะอารมณ์นั้นเนาะตัวน้องเฟอร์เรสก็สามารถลดระยะตัวเองได้โดยการที่พยายามกด skill ตอนแปลงร่างอ่ะให้ต่อเนื่องกัน2ครั้งอ่ะให้ต่อเนื่องกันมากที่สุดแล้วก็ตรงจังหวะท้ายอ่ะก็พยายามใช้ skill ตอนที่เลือดไม่ใช่เลือดตอนหลอด skill อ่ะใกล้หมดพอดีก่อนกลับร่างพอดีเนาะก็คือพอเรากดปุ๊บแล้วกลับร่างปุ๊บอ่ะมันจะทำให้ตอนจังหวะแอนิเมชันพุ่งอ่ะมันจะหายไปมันจะทำให้ตัวของคุกกี้เนี่ยลดระยะลงได้นิดนึงเนาะอันนี้เป็น trick นะว่ามันจะมีผลในเรื่องของการใช้ trick นี้ในด่านสวนสนุกเนาะส่วนถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องทำนะก็สำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยถ้าอยากได้ระยะสูงสุดก็คือนั่นแหละเราก็ต้องทำตรงกันข้ามกับที่บอกไปก็คือพยายามกระโดดให้ห่างๆกันนิดนึงเนาะมันก็ทำให้ได้ระยะสูงสุดนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการเล่นเฟอร์เรสเนาะถ้าเป็นปกติก็คืองั้นแหละง่ายๆเนาะพอ skill ปุ๊บโดด2 จัมให้มันพุ่งติดแอนิเมชันนิดนึงพอหมดแอนิเมชันปุ๊บก็ค่อยใช้ skill อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะอย่างที่บอกถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยไม่มีผลอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีผลในเรื่องของการยื้อในด่านสวนสนุกนั่นเองอันนี้ก็เลยต้องอธิบายไว้ก่อนนั่นเองเนาะโอเคสำหรับตัวของเฟอร์เรสไข่เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ยากมากนะในด่านนี้เพราะว่าเฟอร์เรสเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ค่อนข้างยื้อง่ายด้วยการที่มันสามารถใช้ mechanic ตัวของ candy เนี่ยในการลักไก่เพื่อยื้อได้เนาะเพราะว่าตอนมัน candy พอดีอ่ะมันจะโดดเด้งเป็นเหมือนสปริงขึ้นมามันก็เลยสามารถที่จะยื้อต่อระยะไปได้อีกถ้าสมมติว่าอยากยื้อให้ได้เยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะแบบโดดตรงจังหวะที่เป็นแบบเลือดเหลือ1พอดีปึ้งขึ้นมาก็จะทำให้โดดยื้อต่ออีกประมาณ2 step พอดีเนาะก็ทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยสามารถใช้ candy ใช้ประโยชน์ในการยื้อได้นั่นเองนะ candy เนี่ยอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับจอมโจรคุณธรรมกับพีชอย่างที่บอกในเรื่องของการใช้งานแต่ว่ามันก็จะมี mechanic ประจำตัวที่จะเป็นในเรื่องของการแบบโดดเหมือนเป็นสปริงเนาะซึ่งก็ทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยก็จะต่างกับตัวของพวกพีชจอมโจรตรงจุดนี้แหละเพราะว่าถ้าเป็นพีชจอมโจรอะไรเงี้ยมันตอนใช้ candy อ่ะคือมันโดดลงพื้นปึ้งไปอย่างเดียวเลยมันไม่ได้เด้งขึ้นมาตัวมันไม่ได้เด้งขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเป็นเฟอร์เรสเนี่ยตัวมันจะมีเด้งขึ้นมาด้วยอ่ะมันก็เลยจะต่างกันตรงจุดนี้นี่แหละต่างกันแค่นี้แหละ <laughs> โอเคผลัด2ก็เล่นเป็นมาร์ชเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะด้วยความที่อันนี้ด่านนี้เราเล่นเป็นจังหวะไข่ละดังนั้นมาร์ชเนี่ยก็ถือว่าจังหวะค่อนข้างดีเนาะคือในด่านก่อนหน้านี้ด่านตัววงดนตรีหลังเลิกเรียนจังหวะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเล่นยังไงมันก็เกินเนาะก็นั่นแหละเนาะโอเคก็ปิดท้ายไปที่959เนาะก็ถือว่าแต้มค่อนข้างดูดีเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เซตปกติกันต่อดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อกันที่เซตแบบปกติกันบ้างดีกว่าเนาะก็รอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคลิปเฟอร์เรสเนี่ยผมค่อนข้าง service พอตัวนะเพราะว่า <laughs> เล่นหลายเซตหลายรูปแบบมากเนาะสำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยถ้าเป็นเซตตัวของเกรฟฟรุตเนี่ยอันนี้ผมจะใช้ในเรื่องของ trick ลดระยะตัวเองนิดหนึ่งเนาะก็คือ skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการกดรัวๆๆต่อเนื่องกันมันจะทำให้ระยะเนี่ยได้ลดลงนิดนึงเนาะเพราะว่าจังหวะ phase พุ่งเนี่ยมันจะติดแอนิเมชันแบบซ้อนกันไปมันก็เลยทำให้เหมือนระยะมันก็จะลดลงไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ผมก็จะโดดต่อเนื่องกันเนาะซึ่งพอมันโดดต่อเนื่องเนี่ยอย่างที่บอกแอนิเมชันพุ่งมันก็จะเหมือนจะซ้อนกันไปมันก็เลยทำให้พุ่งได้น้อยลงก็นี่แหละซึ่งถามว่าทำไมต้องทำเนาะเพราะว่า หลักๆเลยคือผมอยากให้น้องเฟอร์เรสเนี่ยระยะหดลงนิดนึงมันจะทำให้จังหวะการยื้อจังหวะการใช้ skill ของเกรฟฟรุตเนี่ยจะสวยขึ้นเนาะแล้วก็จังหวะสัตว์เลี้ยงก็จะดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีจังหวะติดแม่เหล็กนิดนึงถ้าเกิดแบบผมยื้อระยะไกลเกินไปพุ่งเยอะไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงติดแม่เหล็กแล้วก็อาจจะให้ความสามารถอันสุดท้ายไม่ทันเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงต้องแบบลดระยะลงนิดนึง ก็นั่นแหละอธิบายเรื่องตรงส่วนนี้ไปแล้วตั้งแต่ตามเมื่อกี้เนาะ ก็อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เลยเนาะโอเคสำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยอันนี้ที่ผมใช้ skin อยู่ก็จะเป็น skin ระดับ super epic ที่มาพร้อมกับน้องนะก็ สามารถสุ่มได้ในตู้เนาะแต่ว่าตามสไตล์ผมก็คือแลกมา <laughs> ผมมีดาวเกลืออยู่80กว่าดวงไงก็เลยแลกมาเลยเนาะคือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะแลกน้องแซงมาก่อนดีไหมแต่ปรากฏว่า แลกเฟอร์เรสมาดีกว่าเพราะว่าชอบเฟอร์เรสมากกว่า <laughs> แล้วก็บวกกับชอบอยากเอามารีวิวด้วยส่วนหนึ่งเนาะก็เลยแลกเฟอร์เรสมาก่อนเลยก็เฟอร์เรสเนี่ยถือว่าเอาจริงๆผมมองว่าดูดีกว่าน้องแซงนะถ้าพูดกันตามตรงเพราะว่าผลัดหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะมีติดลมบ้างเหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันก็ยังโอเคอ่ะส่วนในการเล่นผลัด2เนี่ยอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดูดีเลยนะผมเพราะว่ามันสามารถแทนมาร์ชเมลโล่ได้เลยซึ่งผมอ่ะบ่นมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีตัวมาแทนมาร์ชเมลโล่ซึ่งนี่แหละเฟอร์เรสนี่แหละคือตัวที่มาแทนมาร์ชเมลโล่ได้นะแต่นั่นแหละเดี๋ยวเล่นให้ดูสักเซตหนึ่งละกันในคลิปนี้นั่นเองนะโอเคสำหรับเซตตัวของด่านนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าก็เราลดระยะมาระดับหนึ่งแล้วถูกไหมซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีผลมากหรอกจริงๆจะเล่นแบบไม่ลดก็ได้เนอะจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะแต่นั่นแหละมันมีผลในเรื่องของจังหวะสัตว์เลี้ยงแล้วก็จังหวะการยื้อเกรฟฟรุตนิดหน่อยเนอะ โอเคตรงเรียกเกรฟฟรุตลงมาเนี่ยพยายามโดดสูงๆเพื่อให้เก็บลูกไฟช้าลงนิดนึงนะเราจะได้ระยะจากลูกไฟเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนอะเพราะว่าตัวตอนที่เราเรียกผลัด2ลงมาเราจะมี booster วิ่งผลัดลงมานิดนึงอยู่แล้วก็คือมันจะวิ่งความเร็วสูงติดตูดมาอยู่แล้วนิดหน่อยก็เลยจะทำให้ถ้าเราเก็บลูกไฟเร็วไปเนี่ยเราจะได้โควต้าลูกไฟน้อยลงเนาะสำหรับเกรฟฟรุตในผลัด2เซตนี้เนี่ยถามว่ายากไหมผมมองว่าไม่ยากมากอะถ้าจังหวะผลัดแรกดีหน่อยถ้าทำผลัดแรกมาดีเนี่ยผลัด2ไม่ยากนะผมเซตนี้นะ แบบนิดๆหน่อยๆก็ skill ได้แล้วคือมันไม่จำเป็นต้องยื้อแบบอภินิหารพันโลกแบบเซตเก่าๆที่ผ่านมาถ้าเทียบกับกล้วยเนี่ยอันนั้นยื้ออภินิหารพันโลกถูกไหมต้องยื้อใต้หลุมแต่อันนี้เนี่ย ถ้าจังหวะดีๆเนี่ยมันจะ skill แบบเป๊ะๆให้พอดีเลยเนาะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสบายนะแล้วก็เรื่อง mechanic ขวดเลือดของน้องเฟอร์เรสเนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะดูไม่มีประโยชน์นะแต่ผมมองว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะหนึ่งเลยคือมันช่วยกันชนได้ในจังหวะแบบเผลอเลยอะไรอย่างนี้สองคือด้วยความที่มันมีแม่เหล็กในระหว่างที่ปิดตัวโล่อยู่เนี่ยมันทำให้ตรงจังหวะถ้าเกิดมันจะมีกองคือปกติเกมนี้มันจะชอบวางกองเยลลี่ไว้ถูกไหมคือพอมันวางกองเยลลี่ไว้อะตรงช่วงหลังขวดเลือดอะพอเราเก็บขวดเลือดปุ๊บอะเราก็เลยสามารถที่จะเก็บกองเยลลี่ได้แบบค่อนข้างหมดจดนั่นเองเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะโอเคตรงจังหวะท้ายเนี่ยเก็บไอตัวของเยลลี่จากสัตว์เลี้ยงปิดท้ายนะผมก็จะปิดแต้มได้ค่อนข้างเยอะนะก็จบที่963นะผมอย่างที่บอกเซตนี้เนี่ยผมว่าทำได้สูงสุดที่970เลยนะ โอเคเรามาสู่ด่านสวนสนุกกันต่อนะก็สำหรับในด่านสวนสนุกเนี่ยจังหวะแรกนะให้ใช้ skill 1ครั้งก่อนแล้วก็เก็บลูกไฟแบบหน้าตรงเข้าไปเลยนะแล้วพอลิฟลูกไฟหมดเนี่ยเราค่อยใช้ skill อีก2ครั้งที่เหลือนะส่วน skill หลังจากนี้เนี่ยก็คือให้พยายาม save skill ครั้งท้ายอะไว้กดตอนที่ ใกล้หมด skill พอดีก็คือ delay skill ให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ให้ตัวของน้องเฟอร์เรสเนี่ยพอกด skill ปุ๊บแล้วก็กลับร่างเนี่ยอันนี้จะเป็นจังหวะที่ดีเนาะเพราะว่าเราจะได้ลดระยะลงอย่างที่บอกก็คือถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำให้ตัวของแอนิเมชันการพุ่งเนี่ยมันจะหยุดลงเนาะเพราะว่าเราจะกลับร่างพอดีไงก็คือแอนิเมชันการพุ่งของคุกกี้มันจะสั้นกว่าตอนที่เป็นเฟอร์เรสนั่นเองก็เลยจะทำให้ตัวของระยะเนี่ยมันจะลดลงนิดนึงเนาะก็เป็น trick สำคัญที่จะทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยจะได้จังหวะไม่เกินจนเกินไปนะก็ trick นี้เนี่ยใช้ได้ทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นเล่นเซตไข่แล้วก็เซตปกติเลยเนาะแต่ถ้าเป็นเซตปกติเนี่ยอันนี้จะมี trick เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือก่อนเก็บ bonus time เราต้องดอง candy ไว้ให้ได้2ครั้งนะผมแล้วก็ ใช้ skill ครั้งหนึ่งก่อนจะถึง bonus time พอดีให้ติดตัวกระพริบแล้วก็ให้เลยตัวของ bonus time มาใช้ตัวกระพริบให้เป็นประโยชน์นะผมแล้วก็ค่อยใช้ candy อีกทีนึงดูด bonus time เข้าตัวอันนี้เนี่ยจะได้ระยะที่สั้นลงแบบชัดมากเลยก็จะช่วยทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ย ไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องระยะทางที่เลยไปเนาะแต่เซตไข่เนี่ยอันนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าเซตไข่เนี่ย มันไม่จำเป็นที่ต้อง save candy ครั้งท้ายอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันปกติอะเราไม่จำเป็นต้องเราต้องแบบใช้ skill ให้หมดไม่งั้นเราจะเสียโควต้าแต้มแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถยัง save อยู่ได้เพราะว่าเราจะได้ขวดเลือดแล้วก็ชุบจากไข่ชุบต่อ skill อีกทีนึงก็ไม่ต้อง save ก็ได้เนอะก็จะต่างกันตรงจุดนี้นิดๆหน่อยๆแต่โดยภาพรวมเนี่ยในเรื่องของ trick การลดระยะก็คือทำแบบเดียวกันถามว่าทำไมต้องลดระยะเพราะว่าถ้าไม่ลดระยะเนี่ยกินขวดละเกินเนอะสภาพเดียวกับในด่านตัวของวงดนตรีหลังเลิกเรียนเลยแต่นั่นแหละด่านนี้เนี่ยเราสามารถเล่นแบบ ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยจังหวะพอดีได้แต่มันต้องมี trick เนอะถ้าไม่ทำ trick เนี่ยก็คือกินขวดเลือดเกินแบบ 100% นะอันนี้เป็นข้อควรระวังเนอะดังนั้นเฟอร์เรสเนี่ยอย่างที่บอกก็คือถ้าเอาแบบ work เลยอะเล่นแบบปกติแบบ work work เลยก็จะมีแค่ในตัวของด่าน สวนดอกไม้เนอะถ้าเป็นในด่านสวนสนุกเนี่ยมันจะค่อนข้างฝืนๆนิดนึงเพราะว่าต้องใช้ trick นะถ้าทำ trick ไม่ดีเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นั่นเองเนาะโอเคตรงจังหวะก่อนเก็บขวดเลือดเนี่ยก็พยายาม โดดเก็บให้ช้าๆหน่อยเนาะและหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ candy ในการยื้อเพื่อที่จะต่อระยะให้เราสามารถไปได้ไกลขึ้นนะผมตรงจังหวะที่เลือดเหลือหนึ่งเนี่ยผมจะใช้ candy นะเพื่อยื้อระยะเพิ่มเติมแบบนี้เนาะก็ทำให้ตัวของน้องเฟอร์เรสเนี่ยยื้อไปได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงนะทำทั้งตอนชุบแล้วก็หลังชุบเลยเนาะจริงๆถ้าเกิดแบบยื้อให้ลดระยะให้สั้นลงกว่านี้ได้อีกเนี่ยให้ตัวของเฟอร์เรสตุยพอดีตรงหน้าขวดเลือดเนี่ยก็ดีเหมือนกันเนาะก็จะทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้แหละก็คือมันจะทำให้ลดระยะลงได้แล้วก็ทำให้สามารถชุบ skill ได้เหมือนกันแต่ถ้าทำมาได้ประมาณนี้ก็สามารถที่จะยื้อได้เหมือนกันเพราะว่าเราใช้ประโยชน์จาก candy ในการโดดยื้อนั่นเองเนาะอ่ะโอเคผลัดแรกก็จะยากหน่อยนะมันจะมีความยิบยิบย่อยๆยุบยุบยับยับเต็มไปหมดเนาะแต่ว่าผลัด2เนี่ยไม่มีอะไรละจริงๆเซตนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนสมบัติเป็นอย่างอื่นผมว่าอาจจะดีกว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้ผมอยากรีวิวตัวของขนนกน้ำตาลที่เพิ่ง buff มาด้วยเพราะว่าขนนกก็เพิ่ง buff มาแล้วก็เป็นสมบัติประจำตัวของน้องเฟอร์เรสโนก็เลยหยิบมาใช้หน่อยนะคือขนนกน้ำตาลเนี่ยจริงๆเป็นสมบัติที่ดีนะแต่ว่าแต้มมันค่อนข้างโอเคแหละแต่หนึ่งเลยคือเสียคือ cooldown มันนานมันเลยทำให้บางเซตเนี่ยจังหวะไม่ค่อยดีเนอะสองคือมันต้องรอให้ skill มาก่อนแล้วเราถึงค่อยสามารถใช้ skill ได้แล้วมันไม่อัตโนมัติไงเราต้องกระโดด2 step ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปเล่นกับตัวที่ไม่สามารถกระโดดตอนใช้ skill ได้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่สามารถใช้สมบัติได้เนอะดังนั้นมันจะทำให้กลายเป็นว่าไม่สามารถได้แต้มจากสมบัตินะก็เป็นข้อเสียของสมบัติชิ้นนี้เนอะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมสมบัติชิ้นนี้เนี่ยถึงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะโอเคแล้ว skill ปิดท้ายสำหรับมาร์ชเมลโล่เนอะมาดูกันว่ารอบนี้จะจบเท่าไหร่นะอย่างที่บอกเซตนี้นี่ก็ถือว่าจบเยอะเนอะอ่ะก็จบที่922ล้านเนาะถ้าเปลี่ยนสมบัติอะไรนิดหน่อยหรือว่าเล่นดีกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณ925ขึ้นได้เลยสำหรับเซตนี้นั่นเองนะ โอเคแล้วมาปิดท้ายกันกับตัวของเฟอร์เรสผลัด2เนอะเรียกได้ว่าคลิปนี้นี่มาราธอนพอตัวเหมือนกันนะเพราะว่าเล่นผลัดแรกไป4เซตแล้วก็มาเล่นเป็นผลัด2อีกเซตหนึ่งคลิปนี้นี่5เซตเลยนะ อ่ะไม่รักจริงไม่ทำนะเนี่ยสำหรับเฟอร์เรส <laughs> โอเคสำหรับเฟอร์เรสเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะเล่นเป็นจังหวะผลัด2สำหรับเก็บผลเลือดใหญ่1ขวดเนอะเหมาะที่สุดแล้วก็จะเล่นเป็นผลัด2ให้กับตัวอะไรก็ได้ที่ meta ในตอนนี้เช่นอะไรสละ ยุกวาเล่นได้น้องแซงก็เล่นได้หงดำอะไรอย่างนี้สามารถเล่นเป็นผลัด2ให้ตัวพวกนั้นได้เนอะซึ่งจังหวะดีแต้มดีถามว่าดีกว่าตัวของมาร์ชไหมผมมองว่าพอๆกันใกล้ๆกันนะผมแต่ว่าถ้าผมมองว่าถ้าเล่นด่านที่แบบ ตัววิ่งไกลได้เปรียบกว่า ตัวน้องเฟอร์เรสจริงๆแต้มอาจจะดีกว่าเพราะว่าน้องเฟอร์เรสวิ่งไปได้ไกลกว่านั่นเองนะก็ทำให้ตัวของเฟอร์เรสเนี่ยผมมองว่าดีพอๆหรือดีกว่ามาร์ชเมลโล่ด้วยซ้ำณตอนนี้นะแต่อันนี้ก็คือยังไม่ยืนยันนะเพราะว่านั่นแหละยังไม่มีข้อมูล scoreboard ออกมานะอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ไปหามาแล้วก็ไปลองเองมาล้วนๆเลย มันก็เลยจะทำให้อาจจะแบบมีคลาดเคลื่อนบ้าง ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ตอนที่ผมลงคลิปไปแล้วอะไรเงี้ยมันข้อมูลมันออกมาแล้วปุ๊บว่าเอ้ยมันมีเซตอะไรโดดออกมาอะไรเงี้ย แล้วผมพูดไม่ตรงในคลิปนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าคลิปนี้ผมอัดตอนกลางคืนก่อนวันที่จะอัพสกอร์พอดีเนาะเพราะว่าพอดีว่าช่วงวันนี้เนี่ยผมมีธุระต้องมาต่างจังหวัดผมก็เลยต้องมาอัดคลิปข้างนอกแล้วก็ต้องรีบอัดทิ้งไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยจะไม่สะดวกลงคลิปเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมข้อมูลถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะโอเคครับเซตที่เล่นเนี่ยผมก็เล่นเป็นผัด2กับเซตของน้องทวิงเกิลปิงเนาะคือจริงๆมันไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าอยากเล่น <laughs> อยากเล่นน้องทวิงเกิลปิงผมก็เลยเอาตัวของเฟอร์เรสมาใช้นั่นเองเนาะจริงๆมันมีเซตที่ดีกว่านี้แหละแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเฟอร์เรสเนี่ยเดี๋ยวได้ไปโผล่ในคลิปรวมเซตยาวๆในอนาคตผมเชื่อว่าโผล่มาแน่คืออัดผัดแรกอ่ะอาจจะรอลุ้นหน่อยแต่ผัด2อ่ะมาแน่โนมผมเอามาใช้แทนมาร์ชแน่เพราะว่าผมเบื่อหน้ามาร์ชแล้วผมบ่นมาตลอดว่าเบื่อมาร์ชสรุปก็คือมีน้องเฟอร์เรสเนี่ยแหละมาแทนแถมเป็นตัวที่ผมชอบด้วยดังนั้นก็ถือว่าดีใจมากนะผม <laughs> โอเคแล้วถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรืออะไรก็ต้องขออภัยเพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ฝนมันตกนะไม่รู้ว่าเสียงฝนจะเข้าหรือเปล่าเนาะผมก็พยายามจะพูดให้ดังสู้เสียงฝนแล้วก็พยายามอยู่ในที่มิดชิดอยู่ก็นั่นแหละ <laughs> พยายามอยู่นะฮะโอเคแล้วสำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้เป็น skin ใหม่อย่างที่บอกนะคือจริงๆผมชอบร่างหลักมากกว่าแหละแต่ว่าไหนๆก็แลก skin มาแล้วก็เล่นให้คุ้มหน่อยในคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวจะตอนเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีสลับบ้างเดี๋ยวเล่นร่างหลักเล่นร่างรองเล่นร่าง skin บ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวสลับกันไปเนาะโอเคก็ตัวของขวดเลือดเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเล่นเฟอร์เรสเนี่ยต่อให้เล่นเป็นผัด1ผัด2เนี่ยขวดเลือดของเฟอร์เรสเนี่ยก็ยังจะมอบให้ทั้งผัด1ผัด2นะคือต่อให้เฟอร์เรสจะอยู่ผัดไหนอ่ะมันก็จะมอบตัวของขวดเลือดผลของขวดเลือดให้อีกผัดหนึ่งอยู่ดีเนาะดังนั้นก็ถือว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีนะผมมองว่ามันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการเล่นเบรกได้ด้วยนะเพราะว่าแบบบางจุดอะไรเงี้ยได้ขวดเลือดมาแล้วได้ระยะแม่เหล็กได้โล่พอดีอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเก็บเยลลี่ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะแต่อันนี้ก็แค่คาดเดานะเพราะว่านั่นแหละน้องก็เพิ่งมาวันแรกก็ยังไม่มีอะไรแบบ 100% ขนาดนั้นเนาะโอเคก็ปิดท้ายไว้ที่804ล้านเนาะก็ประมาณนี้เนาะแค่มารีวิวให้ดูเฉยเพราะว่าทวิงเกิลปิงแต้มมันก็ได้ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปสู่ตัวของเฟอร์เรสกันดีกว่านะครับ
โอเคก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเล่นตัวของน้องเฟอร์เรสเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าอันนี้ผมอัดคลิปตั้งแต่วันแรกเลยตอนช่วงกลางคืนนะผมดังนั้น scoreboard มันจะยังไม่อัปเดตนะก็อันนี้เป็นข้อมูลณ day 1 ถ้าสมมติว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ตรงกับที่พูดอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันอาจจะมีเซตอื่นโดดโผล่มาก็ได้อ่ะโอเคโดยภาพรวมเนี่ยเฟอร์เรสก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นได้ดีเลยนะผมในฐานะผัดแรกผัด2ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะผัดแรกอาจจะติดหล่มบ้างเล็กน้อยนะผมในตัวของด่าน
วงดนตรีเนี่ยคือเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ากินขวดเลือดเกิน ส่วนในด่านสวนสนุกก็ค่อนข้าง trick เยอะเกินไปนะผมส่วนในด่านสวนดอกไม้เนี่ยถามว่าโอเคไหมก็โอเค จังหวะอะไรต่างๆดีหมด แต่ว่าก็ยังสู้ตัวอื่นๆ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ยังสู้เซตกล้วย ยังสู้เซตยูนิคอร์นอะไรเงี้ยอ่ะยังสู้ไม่ได้ที่เป็นเซต epic เหมือนกันเนาะแต่ถามว่าแต้มดูดีไหมก็แต้มก็ดูดีเลยนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสามารถเล่นเป็นผลัด2แทนมาร์ชเมลโล่ได้เลยเนาะคือมันพอๆกันอ่ะพูดอย่างนี้ละกันมันพอๆกัน ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนเบื่อมาร์ชเมลโล่เนาะส่วนในการเล่น Breakout เนี่ยผมมองว่าน่าจะเล่นได้ แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีเซตหรืออาจจะยังไม่เหมาะเพราะว่านั่นแหละน้องเพิ่งมาวันแรกเนาะมันก็เลยอาจจะยังไม่นิ่งมาก อันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเบรกน้องอาจจะโผล่มาก็ได้ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเฟอร์เรสถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าก็อาจจะยังมีข้อเสียที่อาจจะยังเห็นเด่นชัดเจนอยู่บ้างนั่นเอง โอเค ก็สำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยเราสามารถรับได้จากตัวของกิจกรรมนมก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีกิจกรรม login เนาะส่วนในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังทำ login ก่อนหน้ามาไม่ครบเนี่ยก็สามารถทำ quest เพิ่มเติมเพื่อรับน้องเฟอร์เรสได้เนาะถ้าเกิดผ่านกิจกรรมช่วงเดือนนี้ไปปุ๊บเนี่ยวิธีการหาก็จะยากขึ้นนะผมดังนั้นใครอยากได้น้องเฟอร์เรสอยากเก็บความน่ารักของน้องเอาไว้เนี่ยให้รีบหาไว้ตั้งแต่ในช่วงอัปเดตนี้เลยสำหรับตัวของเฟอร์เรสเนี่ยใน patch นี้ก็จะมี skin ใหม่มาเนาะเป็น skin ระดับ super epic เราหาได้จากการสุ่มกาชาหรือการแลกจากดาวเกลือนะผมซึ่งผมก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ skin นี้เนี่ยก็ราคา 72 ดาวเกลือนะผมในช่วงกิจกรรม ถ้าหมดไปเนี่ยก็จะเป็นราคา 80 ดาวเกลือนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวคุกกี้เฟอร์เรสครีมสดนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวลูกรักตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่น่าจะขึ้นแท่นเลยแหละ <laughs> เพราะว่าแค่น่ารักก็พอแล้วนะฮะ ผมบอกไว้ตรงจุดนี้เลยต่อให้น้องจะยากแค่ไหน ผมก็ยังจะรักน้องอยู่ดี อารมณ์เหมือนน้องนัทแหละดังนั้นต่อจากนี้เนี่ยถ้าเฟอร์เรสจะโผล่มาในช่องบ่อยหน่อยก็นั่นแหละเราไม่ได้หาที่เข้าใจว่าเป็นลูกรักนมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย